ค่ำคืนนี้หมู่ยายติ๊กก็มาฮอดพี้แล้วเด้จ้าพี่น้อง <laughs> ฮอดไสว่าติฮอดจังหวัดตากแล้วจ้าพี่น้องกำลังเข้าจังหวัดตากแล้ว บรรยากาศตอนนี้ฝนก็เริ่มรินพี่น้อง ฝนตกเป็นหย่อมๆบางช่วงบางตอนก็ตกแรงบางหม้องบางบ่อนนั่นนะเบิ่งพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้ามสะพานจ้าพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสะพานอิหยังบุ <laughs> มืดตึ๊ดตื๋อแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งอันด้วยตาเปล่าน่ะงามงามเด้พี่น้องจ๋าเออข้ามสะพานมาแล้วป๊าดเข้ามาในเมืองว่าสิแวะเซเว่นเด้นั่นน่ะคนหยังหลายแรงเอาเพิ่นคือบ่ไปหาหลับหานอนบัดนี้ <laughs> ออกมาหานั่งกินข้าวกินน้ำเซยเซเว่นหนึ่งบ่มีหม้องจอดพี่น้องก็เลยแล่นมามาเซเว่นที่สองพี่น้องจ๋าพ่อใหญ่อ๋อยเลยจอดให้ข้อยอุ๊ยก่อนสิเข้าเซเว่นข้อยเห็นโรตีพี่น้อง
เอา อืม
<laughs> รถโรตีแหมข้อยก็เลยสั่งแม่ค้าว่าเอาโรตีใส่ไข่ให้แหน่อันหนึ่งเดี๋ยวพี่ออกมาเอาเด้อซั้นดอกว่าเดี๋ยวพี่เข้าไปซื้อเอาของในเซเว่นก่อนเอามาพี่น้องบาดนี้มาย่างเลาะเล่นเซเว่นตากแอร์เย็นๆนำกันเซเว่นเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่เดะนี่นะ <laughs> ข้อยสิได้หยังกินแต่ว่าข้อยก็สิย่างหาเลาะเบิ่งก่อนข้อยสิไปเบิ่งก๋วยจั๊บญวนพี่น้องว่าทางนี้มันมีบ่แต่ส่วนใหญ่ทางกรุงเทพทางใต้มันสิบ่ค่อยมีส่วนใหญ่สิมีทางอีสานอ้าวมีอยู่พี่น้องอู้ดีใจ <laughs> เจอแล้วก๋วยจั๊บญวนของโปรดยายติ๊กค่ะทุกคนเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าตาอ๋อยเลาว่าเอาข้าวมาให้ข้อยเด้อเพิ่นว่าอย่าเอามาม่าว่าซั้นเอ้าเจ้าคือบ่กินมาม่าโลดซั้นดอกบ่บ่ข้อยหิวข้าวมื้อนี้กินข้าวคาบเดียวหนึ่งพะนะเฮ็ดงานเป็นตารวยบ่พี่น้องยายติ๊กกับตาอ๋อยนะอู้อันนี้เป็นหยังนี่อันนี้คือเป็นตาแซ่บแท้มีหมูสับอันโรยหน้านำเป็นข้าวต้มบ่ <laughs> ข้าวต้มพี่น้องแล้วก็เป็นต้มจืดก็มีอู้ต้มจืดก็เป็นตาแซ่บโอ๊ยเหลียวไปเห็นอิหยังอยากไปหมดยามนี้ <laughs> โอ๊ยหิวหิวเนาะเออเหลียวเห็นหยังอยากไปหมดถ้าหน้าตอนนี้ก็ดึกแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ถ้าคนอื่นแม่นเพิ่นลดน้ำหนักเพิ่นก็สินอนแล้วเนาะแต่ว่าหมู่ยายติ๊กกับตาอ๋อยกินเสยแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าหมู่เราก็สิได้เดินทางไกลนั่นนะพี่น้อง เดินทางไกลมันหิวมันบ่ดีเดะเอายายติ๊กสิเอานี่ให้ตาอ๋อยนี่ข้าวผัดเกาหลีว่าซั้นข้าวผัดไก่เกาหลี <laughs> เป็นจั่งใดตาอ๋อยแซ่บบ่ <laughs> บัดนี้ก็สิย่างมาเอาเครื่องดื่มพี่น้องสิมาเอากาแฟให้เลาจักกระป๋องก่อนนี่เด้ <laughs> มาหาเอากาแฟอู้สิบเจ็ดบาทตาอ๋อยเลาก็กินหมู่กระป๋องซี้ล่ะพี่น้องแต่ว่ายายติ๊กกินหมู่แบบนี้บ่ได้เดะยายติ๊กกินแล้วปวดหัวแหมเออแต่ว่าอื้อฮือกำลังสิปิดตู้พี่น้องเหลียวไปเห็นซีวิกพอดี <laughs> โอ้อยากกินแนวส้มๆพอดีนี่พี่น้องน้ำอันนี้แซ่บแซ่บน้ำซีวิกรสเสาวรสนี่แหมอืมแต่ว่ากลิ่นรสชาติมันคือเรากินหมากสีดาแดงนี่ล่ะเออกินแล้วข้อยล่ะคิดเห็นตอนเด็กน้อยแหมไปขึ้นหมากสีดาฝรั่งขี้นกอะนะสีดาแดงน่ะแซ่บๆเนาะ <laughs> รสชาติรสเดียวกันเลยค่ะพี่น้องเอาบัดนี้ก็กลับมารถแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> เลยเอากาแฟมาให้ตาอ๋อยเอาเอาตาอ๋อยซั้นดอกว่าเป็นจั่งใดเบิ่งคลิปนั่นเบิ่งคลิปคนอื่นเด้พี่น้องบ่แม่นเบิ่งคลิปเมีย <laughs>
ถ้าเบิ่งคลิปเมียน่ะยอดวิวข้อยได้หลายแล้ว เอานี่พี่น้องกับข้าวข้อยก็ได้
ก็ไปได้สบู่มานำก้อนหนึ่งจ้าพี่น้องลืมคาวว่าสบู่หมดพอดีนั่นนะตอนนี้หมู่เราแวะซื้ออยู่จังหวัดตากเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปลายทางของหมู่เราก็พู้นเด้อพี่น้อง
ลืม
<laughs> จังหวัดเชียงใหม่จ้ากดไลค์ให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง
ฝาก